มีเกมจีนด้วยเหรอ
ไปด่าจอด
เออใช่
ที่ฮิตอะไม่มีนะ
เหมือนดังสุภาษิตที่ว่า แมวใหญ่ย่อมกินแมวเล็ก
เกิดกับใครวะเนี่ย
โอ้ด่านโรงพยาบาล
ใครใส่เขามาวะ
เจ
ว่าผี
มันไม่เดิม
ผมรู้ละเล่นกับผียังไงเราต้องวนตัวผี
เราต้องวิ่งไปเจอพี่ ให้พี่เขารู้จักเรา
ต้องเจอสเต็ป
ว่าเรานั้นน่ะเก่งแค่ไหน
มาหอนมาหอน ใครเรียกวะใครเรียกเพื่อน
อะไรวะ
เพื่อนเอ้ย
เอ่ยวะ
เออพี่เรียกทำไม
เพื่อนอยู่ไหน
<laughs>
ยังไงเมื่อเอ้ยไง
เรียกทำไม
ป่าเป๊ะ
เจอตะปู
เพื่อนเอ้ย พี่อยู่ไหน
ผีพังประตูอยู่ข้างล่างเหรอ
เป็นบทไร
อันนี้ข้างบนข้างล่างเนี่ย
หน้าเป๊ะเป็นบทไร
เอ้ย น่าจะฝั่งบนฝั่งนู้นฝั่งบนคนละฝั่งกับพวกผมพวกผำ
นั่นไงได้ยินเสียงพังไหมล่ะ
ใช่อยู่ข้างบนข้างบน
เจ๊เนาะ
ใครวิ่งไปหาผีนั่นน่ะ
โหดจัดว่ะ
<coughs> ว้าวผมเอง
<laughs>
เฮลเฮล
โอ้โหดูอีก
แงนแงนระวังทุกคนผมมีอะไรจะมาบอก
อะไรมาฝาก
โอ้อีเบล
ลงไป
อ๋อ ไม่เจอกันนาน
ไม่เจอกันนานนะเบลไม่เจอกันนานอย่าเพิ่ง ว้า
อ๋ออันนี้ชั้นบนนี่หว่า
โอ้พี่น่าเจอศศินอย่างเยอะ มัดอ่ะ
หายตัว
เจมาตรงผมได้นะ
เป็นมัดก็ผูกไว้ตรงบันไดอ่ะ
รู้จักเจไหม ไอเจน่ะเฮ้ยเจ้า บัดอ่ะ
ไอ้ยะมาศศินมา
เฮ้ย ทั้งวัน ทั้งเดือน ทั้งปี
เฮ้ย
<laughs> เกน่ะ
เกลียดหลักล้อจัด
เจอประตูปิดใส่หน้าเข้าไปอีกหนึ่งที ทำลายสิ
เดี๋ยวโยนของไปแล้ว
พี่ทำพิธีอยู่ไหนอ่ะ
ฮะ ที่ทำพิธี
ทูบอะนะ
เข้ามาก็โดนน้ำมนต์
พี่ก็เจอทูบแล้ว
น้ำมนต์ใส่ย่า
แต่พี่เ
นี่เอาไปหนึ่งที
ปากเลย
ปิดของมาไว้ตามทางอยู่
ไหว 12
ด้วยเดี๋ยวก่อนไปหาที่ปักก่อน
ทำการ
พี่นัทข้างบนเต็ม
โอ้ย มันอมตะ เหี้ย โอ้ยมันก็ตัวท้องทุกคนเดี๋ยวผมจะรอไปที่สายสิญให้มันหายตัวท้องโอเคผมเขาทัน
เออ มันมี
จะตายเหนื่อยผมเหนื่อยผมท้อ แต่ผมจะย่อใส่พี่
มีตะปูอ่ะ มันมีตะปูใครวางอะไรอะไรอย่าง
แอนไอเลอร์ยู
ยังก็ไปปักตะปูตรงที่เป็นสีนั่นไง
วาง วาง
แต่ว่าโอ้ยอยากไก่ยังวะ
<laughs> ได้เวลา
พี่
เอา
ใช้ประตูให้
มีทูบ
อะไรนะ
คุ้มค่าปิดประตู
หนูเจอทูบอีกแล้วพี่
เกิดมาเป็นชาติ
พี่ก็เจอทูบเนี่ยถือทูบอยู่หาที่สวดไม่เจอเด็
หายตัว เงียบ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 
มันกำลังสวดอยู่
มีที่สวดตรงอื่นไหม
โอ้
พอเถอะ
เอาเจอเหมือนกันพี่ก็ถือทูบอยู่นี่ไงนี่ไง
ผมเหนื่อยเหนื่อย
พี่หาอันใหม่
ไม่ให้พักเลย
เจ๊
เหนื่อยแล้วนะเว้ย
ยาวๆ
น้ำโมพุทธายาวอ่ะ
<laughs>
เพื่อนอยู่ไหนเพื่อน
นี่แน่
<laughs>
อยู่ไหน
นับเป้เป็นบ้าแล้วช่วยด้วย
เหนื่อยแล้ว
อุ๊ย
เหนื่อยแล้วน้องทนไหวไหม หายตัว ท้อ
ทูบเอาไปสวดเดี๋ยวเอาถือกัน
ไม่เอาแล้วไม้นะ
เดี๋ยววางกับดักไว้ก่อน
มา
ผีหลุด
สวดต่อ หมอสวดอยู่หมอสวดอยู่
ผีหลุดน้ำมา
เอา99ไว้นะ
โอ้โหนะ
ตื่นเต้นน่ะ
เอาได้ยินเสียงเลย
มอสใจเย็นอย่าตื่นเต้นมอส
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ
ตกใจ
โอ๊ย
ตกใจเลย
สวัสดีเฮียสวัสดีครับเว็บ สวัสดีครับ เว็บ
โอ๊ยเบ
ชื่อเว็บ
เดี๋ยวเจอตะปูแล้ว
สบาย ใครต้องการความช่วยเหลือจากนะ
ไอ้ยะ
เบลอย่าทำเจน
บอกได้ ขึ้นแหล่งรัว skill check ไม่ว่างให้พักเลย
จ้าเอ๋
เนี่ยพี่เจออีกอันนึงไหม
เอาตะปูไป
ไม่เจอเยอะอย่าง ไอ้ยะไอ้ยะ พี่เจสวดต่อนะพี่เจ
พี่ถ่ายรูปไป
ได้
พี่แอบตู้แป๊บ
ต่อ
โอ้ยโอ้
ผีมานะว่าอยู่ใกล้ๆเลยนะที่สวดกันนะ
ไม่เอาไปเอาที่จุดส่วนหน่อย
นี่ทูบอยู่นี่
แต่ครัวกอมกระตุกอยากเล่นด้วยแต่ครัวกอมกระตุกอ๋อ
อ้าว ไปไหนอ่ะ อ๋อ อันนี้มอสอ่ะ
99 99 99
โอเค
โอเค
เฮ้ยนัดเอาสายสิญจน์ไอ้
อ่ะหวัดดีเจ
เดี๋ยวพันไปตรง
นี่หน่อย
อยู่ไหนเนี่ย
บันไดนะ ตรงลิฟต์บันไดเนี่ยแหละไว้จุก
ออกแน่เลยว่ะ
แล้วเมื่อกี้ทูบอยู่ไหนวะ
เหมือน ผีจะยืนท้อเมื่อกี้โอ้ย ให้ผีได้มีกำลังใจเล่น
ทูบนี้ปักตรงไหนได้บ้างทูบนี้อยู่แถวไหนบ้าง
งั้น
หาไม่เจอเลยพี่
อุลตร้าแมนทาโร่โอ้โหคิดดอกจำปา
ได้เวลาละ
เอาว่า perfect 3 รอบ2 รอบติดทำได้ไงวะ
เฮ้ยใจเย็น ต้องทุบแล้ว
เฮ้ยเจอตะปูเจอตะปู
ต้องทุบแล้วเพื่อน เงี้ย
เงี้ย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 
ไอ้ที่ติ๊กนั่นคืออะไร
อีผี
เอาจ๊ะ
ทำ
บ้า
เอ๋
พิธีครับทำพิธี
เอาทูบไป
เหลือตะปูไปปักใช่ปะหรือว่า
ละ
แอนโอ้ผี
ปักไปแล้ว
อันนี้สวดอยู่ครับสวดอยู่
บัก อ้าวผีทิ้งผมมา
ตาบอดไปแล้วตาบอดไปแล้วตาบอดไปแล้วผีตาบอดไปแล้ว
ผีท้อแล้ว
ขนาดผี
นี่ทางนี้เบล เบล
อุ้ย มันอยู่ไหนนี่ พอได้จีได้ปักทูบ
อย่าตามผม
โอ้เจอสักที
หายตัว
อ่า
วิ่งออกมาแบบซุปเปอร์ไซย่า ทิ้งผีทิ้งผีทิ้งท้อทิ้ง
ผีเดี๋ยวก็ทิ้งยังไงคิดดูดิ
ใครวะเนี่ยเอาตะปูเสียบได้ไหมเนี่ย
เอาต่อเลย ไอ้ยะ
ไปหาที่ยืนโสดตรงนั้นดีกว่านะฮะ
ได้เวลาเปิดกล่องต่อ
อย่าบอกนะ ว่าตรงนั้นน่ะ ไม่ใช่ใช่ไหม อาจจะใช่
มันวิ่งไปโถงกลาง <laughs> นะน้องวิ่งไปหามันทำไม
ใครพูดอะไรนักเลงขี้เกียว
เฮ้ยอย่าไปกลัวสิเจ๊ น้าเอง
นักเลงขี้เกียว
เปิดกล่องแดงเอาของวางตามทางได้เลยได้หวดผีแน่นอน
เข้าโครงการให้น้าได้เล่น
แดนเนี้ยแดนน้ำมันเจอตรงเนี้ย
ไปไปไปน้าเองน้าเองวะ วะวะ เออ
อุ้ยนัดไม่ไหวว่ะ
ท้อ
สวัสดีตอนเช้าครับสวัสดีครับ
มันท้อ มันไม่เอามันท้อ
ผีท้อแล้ว
มันเฝ้าไปที Sorry and I love you
โอ้ยเจอเครื่องเดิมว่ะ
มาดิ โอเค ไม่เจมส์น้าเอง
<laughs>
<laughs> โอ้ยมันไปแล้ว ชน อ๋อตรงนี้เก่าๆแล้วเก่าๆแล้ว
มันไม่ได้วาร์ปเหรอวะ
เบล
<laughs>
เห็นเบลอยู่ข้างล่าง
เหนื่อย โอ้ยไปเข้าโครงการให้นาได้พักมั่งดีกว่าวะ
เอาว่ะ 80% แล้ว
มันโวยวายเบลมันโวยวาย
โอ้พี่นัทเจอน้ำเต็มเลย
เฮ้ยทำไมมันพังใกล้ๆวะ
<laughs> ไม่ใช่ตู้นั้นไอ้หนุ่มตู้นี้
ไอ้ตู้ไอ้อันนั้น99 ยัง
<laughs> เข้าโครงการ ให้เจได้พุ่ง
อีกคนสวดอยู่99ยัง
<laughs> เอาอย่าทิ้งไป
นัทตรงนี้มี
ไปสวดมั้งดีกว่าแย่
โอเค99แล้วนะอันนี้
มันไประวังระวังอย่าวิ่งลงมาอย่าวิ่งลงมามันกำลังไปทางนั้น
ใครพูดอะไรนักเลงเกี่ยวอะ
เจนค่ะ เจนค่ะระวัง
อุ้ยพี่นัทลูกประคำว่ะ เดี๋ยวไฟ
993ยังอีกเครื่อง 99ยัง
เอ้า <laughs>
สวัสดีครับไปมอน
ได้บูลลี่ผี โอ้ย นี่แน่
อีกเครื่องใครสวดอยู่ปักเลยก็ได้นะ
เฮ้ยผีมันทุบสองจังหวะเว้ย
มอสไล่เปิดกล่องนี้อยู่
มันท้อแล้วเนี่ย
ไม่ท้อแล้วอ่ะ
ท้อเถอะผี
เจอน้ำมนต์อีกแล้วน้ำมนต์เยอะจัด
น้ำมันวางไว้กลางทางเลยไปวิ่งหนี
พี่ตรง 199
<laughs> ระวังระวังมีอะไร
99 นั้นติดเลย
โอ
จะบอก
ติดเลย 99แล้วติดเลย
้ เอ้ยแทงโดนแล้วดีใจจังเลย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้เข้ามาเข้ามา
ติดเลยติดเลยติดให้หมดเลยติดให้หมดเลย
ติดเลย
นั่นแหละเข้ามาเข้ามา
เล่นข้างบนได้ทุกคนเล่นข้างบนได้
ไอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้กำลังจะปัก
โอ๊ย
มาเล่นชั้นสองเล่นชั้นสอง
อะไร
ไอ้ยา เดี๋ยวตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่
ตรงนั้นกำลังเก่าๆ
ทางลงอยู่ไหนวะ
แต่ไม่ใหม่มากกำลังเก่าๆ
มอสไม่มีไม้เลยวะ
เว้ย
พี่หนูมันจะ
<laughs>
เว้ย
อ๋อ อุ้ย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 เจ็บนะหนูอีหนู
เฮ้ย เอ๊ะมันเฝ้าแล้ว
มันฟาด
มอสไม่มีอาวุธ
ว่างๆก็ไปลำวงอะไรอย่างงี้
กลับมาดูให้
โอ้ยโอ้ยโครงการให้นะหาเข็ม
เอาอันนี้ยังไม่99เหรอเนี่ย
เราเก่าๆอุ้ย
ไม่คิดว่า 99แล้วลืม
เข็มอยู่ตรงนี้เข็มอยู่ตรงนี้
ทิ้งเข็มทีทิ้งเข็มที
ข้างบนข้างบนข้างบน
ข้างล่างก็มีข้างบนก็มี
โอเคแทงคิว ระวังตายระวังตายใจเย็นใจเย็นไปหาที่อื่นต่อไปหาที่อื่นต่อ
ทิ้งอยู่ทิ้งอยู่ เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
มันเฝ้าแล้ว
ใช่ใช่ไปหาที่อื่นไปหาที่อื่น เดี๋ยวเข้าโครงการให้นาได้วิ่งมาราธอน
มีอีกที่นึงมันมีอีกที่หนึ่งนี่
อ้ายมอสเจอไม่ไหวแล้ว
หาไม่เจออะพี่
เฮ้ยมันเฝ้ามันเฝ้ามันกลับไปเฝ้า
มันข้างบนเลยนี่อยู่นี่อยู่นี่พิธีอยู่นี่พิธีอยู่นี่
โอเค โอเค
บันไดบันไดบันได
เดี๋ยวจะทำทั้งวันให้
หนูมีตะปู
ตะปูมาทิ้งไว้ก่อนเลย
อ๋อมันน่าจะเฝ้าพีมันละ
เฮ้ยเจอตะปูแล้วเจอตะปูแล้วเจอตะปูแล้วเอ้ยพิธีอยู่ไกลกันอยู่
โอเค อย่าดึงให้อย่าดึงให้อย่าดึงให้
เดี๋ยวก่อนทำสายสิญจน์ไว้ชั้น2นะทางลง
บาย
เนี่ยอยู่ตรงบันไดนู่นเลยแต่ไม่มีทูบ
เอ้ามันไม่เอาอ่ะมันกลับไปเฝ้าเว้ย โอเคงั้นก็เฝ้าต่อไปไอ้หนุ่ม
เจเล่นกับมันไว้อะ
ได้อย่าเล่นทั้งวัน
พี่เจเดี๋ยวมอสไปอยู่เป็นเพื่อน
ไม่ต้องมามอสหาของ
โอ้เจอเต็มแล้วเนี่ย
<laughs>
โอเค
เปิดไว้ได้อย่าได้ต่อยกับผีแน่นอน
สายทรงสายสิญจน์นะมีเต็มเลยบอก
เลือดเต็ม เลือดเต็มสบายใจ
<laughs>
<laughs> อีก8 นาทีได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
<laughs>
<laughs>
อีเวล
สงสารผี
คือ
ไหนวะผี
<laughs> ไอ้เยื่อกันสวด
ไหนอะ
คนไม่เจอเจอแต่พี่เอ๋ เจ๊เอาของนะว่าเดี๋ยวส่งทางช่องไว้ให้
ไอ้ยะ
<laughs>
โคตรเฝ้าอ่ะโคตรขี้เฝ้า
บูลลี่ผี
เจ๊เดี๋ยวส่งทางรูไปให้นี่มีลูกประคำโยนลงไปให้แล้ว
<laughs>
มอสอยู่ข้างหลังเลยพี่เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเฮ้ย
เฮ้ยมันไม่เจอกล่องแดงเลยวะ ไม่เจอทูบเลยอีกอันหนึ่งอยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้ยโดนแล้ว
ได้ละ มอสเจอละมอสเจอละมอสเจอละ
ทอด
<laughs> ผัวขาชุดเจนด้วย
มันหงุดหงิดแล้วอ่ะเหมือนมันจะหงุดหงิดแล้ว
โอ้ย
มอสไปหาของขอร้องช่วยเพื่อนช่วยกันหาของไปสวด
ใจหมด โอ้ยของอยู่เต็มเนี่ย
เอา
ไป
วิ่งไป
ทูบ
สวดกันไปสวดไปสวด
มาเนี่ยเจอเต็มเลย
หากล่องแดงหากล่องแดง
ไม่นะ มีน
กล่องแดงหาไม่เจอเลยว่ะ อยู่ข้างล่างแน่เลย
แม่ง <laughs> ไม่ให้สวด เข้าโครงการไม่ให้สวด
มีเข็มฉีดยานะใครจะเอาเข็มมั่งเดี๋ยวเอาลงไปให้ ข้างบนไม่มีกล่องแดงแล้วอ่ะน่าจะอยู่ข้างล่างอ่ะ
ข้างล่างเต็ม
เดินหากล่องแดงดีกว่า เฝ้าไปเลยไอ้หนู
โอ้ยลูกประคำ
ท้อแล้ว ไม่เล่นไม่แล้ว
ลูกประคำอยู่ตรงกลางนะทุกคนกลางชั้นล่าง เราไม่ไหว
เจมาเอาเลือดเปล่า
เฮ้ยมีเหรอติ้งหน่อยติ้งหน่อย
อยู่ข้างบนอ่ะ
โอเค อยู่ลานกว้างปะ
ใช่ใช่อยู่พื้นกว้างเลย
เฮ้ยสวยเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเอาถือไปด้วยก็ได้
ไหนล่ะ เดินสายสิญจน์ว่ะ เต็มบ้านเต็มเมืองแล้วนี่
อย่าบอกนะ ไม
นี่ไงนี่ใครอ่ะอันนี้ใครอ่ะ
่ เอามีอันหนึ่งสวย เอาไหม
หนู
เจอกล่องแดงว่าข้างล่างอ่ะ
อ่า
เวลามัน
มา
พยายามเดิน
ช่าง
แล้วเหรอ
หาอยู่
มาแล้วเหรอพี่มันมาแล้ว
เฮ้ยลงไป
แล้วทำไมมอสอยู่ข้างล่างวะ
ตรงนั้นมันมี
มานะ
เฮ้ยสวดเลยสวดดิมันมาไล่แล้วสวดเลยดิข้างล่างอ่ะข้าง
เข็มนะคะ
ไปแล้วครับมอส
ล่างอ่ะ
ไป
วิ่งแล้ว
เจกำลังวิ่งไปเจกำลังวิ่งไป เอ้าคนละทางนี่หว่าทางนู้นเลยเหรอ
อุ๊ย วิ่งกลับไปแล้ว
ฮะ
มานี่มันวิ่งกลับไปแล้วมันวิ่งกลับไปแล้ว
ของก่อนแล้วกันมี
อย่าบอกนะกล่องแดงอยู่ในห้องที่สวดอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีเอ้ยเกือบอีกนิดนึงอ่ะอีกนิดนึงอ่ะอีกตัวนี้ไม่เข้าอ่ะ
อยู่ไหนวะ
ไม่ไหวแล้วนะมอสเปิดโหมดเตียนแล้วนะ
หาไม่เจอเลย
เข็มฉีดยาตรงนี้
เอาออกมาวางไกลๆ
สุดยอด ทำไมตอนที่เราแบบไม่ต้องการเข็มแบบทำไมเข็มมันเยอะจัง
เออ เล่นกับเบลจนมือแข็งหมดแล้วเนี่ย
มอสพร้อมเอา มอสพร้อมเอาประคำไปต่อยกับผี
หายกล่องทองไม่เจอสักทีว่ะ
หลัง
น่ารำคาญ โอ้ย เอะอะก็แทง
เอาไงดีเนี่ยเอาไงดีเนี่ยเราเนี่ยฮะเราเนี่ย ไอ้ยะอ้อมหลังนะอ้อมหลัง
ระวังระวังหลัง
เอาผ้ายันมากันผีได้ตอนมันออกมาแล้วเข้าไปสวด
เออว่ะอย่าไปเอาสายสิญจน์มาแป๊บนึง
ไอ้ยา
หากล่องแดงไม่เจอ
การให้มาให้นาได้พันแป๊บนึง
ต้องการทู
มอสเอาประคำเปิดก่อนได้ไหมมอสเปิดก่อนได้ไหม
บ
ไหนๆก็ไหนๆละไหนๆก็ไหนๆละ
เปิดก่อนได้ไหมเปิดก่อนได้ไหมเปิดก่อนกูจะได้เปรียบอ่ะ
เอ้ามันไม่บอดแต่มันตามมาได้ไงวะ
เอาดิต่อยผีแม่งเลย ไหวแล้วโมโหแล้ว ขาแล้วนี่กับขาตีกับผี
<laughs> ไอ้ เฮ้ย
ต่อยผี
เฮ้ย เฮ้ย
ไหวแล้วนะ
ผมเป็นฆาตกรคุณจะมาสวดแบบนี้นี่ไม่ได้ เบล แกน่ะฉันเป็นผีนะ
พอเจอเข็มเธอโอ้ยเข็มก็ไม่มีเนาะ
นี่ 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 นี่โหกดตัวทองไปหาไม้ต่อดีกว่า เบื่อแล้ว
ต้อง เวลาจะหมดแล้วเหรอ
ไปเดินหากล่องต่อไปใช่
เราจะ
เลย
เอาปะ
หมดแล้วแต่เรายังไม่ได้จบ
เอา
มันหากล่องแดงไม่เจอ
กล่องแดง
ไงกล่องแดงอยู่
มันไปซ่อนอยู่ที่ไหนขอแค่กระถางธูปอันเดียว
กล่องยันอะ
โอ้ ที่ไหนไม่รู้แล้วนะ
มันต้องรู้ทางเว้ย
ใครเจอยาบ้าง
เพื่อน เหมือนอยู่ไหนเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เปิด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 
เปิดจูเปิดจู
ได้เวลามึงแล้ว
นี่นี่ยา
โอเค ฉีกเข้าไป ไอ้โอ้โหอย่างไกล
อยู่ตรงไหนอะ
โอ้ยอันนี้ก็ขึ้นมาบ่อยเหมือนกันเอ้ยกระถางทูบ
โอ้ยได้ละได้ละ อ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละตรงบันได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 อีกฝั่งหนึ่งอะ
ติ้งติ้งติ้ง ติ้งติ้ง โอเคกำลังไป
ต่อให้มึงเฝ้าเลยผี
ฝั่งนี้ปะวะ ฝั่งปิดฝั่งนู้น
ตรงนี้ตรงนี้
บันไดลิฟต์บันไดลิฟต์
ใครเอาสายสิญจน์มาปูหน่อย
ได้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 
มาปูทางไว้
มีทั้งข้างบนข้างล่างอันนี้
ใช่ใช่ เสียเวลาอีผีบ้าไปเฝ้าตรงนั้นแหละดีแล้ว
มอสไปเล่นกับผีหน่อยมอส
เดี๋ยวมันต้อง เคลื่อนเดี๋ยวมันต้องเคลื่อน
นี่ มอสกำลังโยนของลงไปใครเห็นมอสก็มอสโยนของอยู่ข้างล่าง รู้เลยลิกอะ
เวลาจะหมดแล้วเหลือ2 นาที
ทันทันทัน
ไม่ไหว
เนี่ย
กูสักยกไหมล่ะผี
มา เฝ้า มาเฝ้าเร็วเฝ้าโดน
<laughs>
นะแทงเข็มยังอ่ะ
ยัง
แทงเพิ่มเลือดยัง
มันวับไปหาใครไม่รู้
มาแล้วมาแล้วไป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 
มอสสวด
ไอ้ยามาแล้วว่ะ
โอ้ย
ไปดิครับ
อย่ายื้ออย่ายื้ออย่าผมยื้อ
นักเลงมาเลยขี้เหี้ยว
ผมจะยืนสดตรงเอง <laughs> ไปแล้วหายตัว
โอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้วรอทุบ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 
อีผีบ้า ข้างล่างมันมีหมัดอยู่ไหนวะหมัด
<laughs>
เฟรม
หมับหมับหมับเขาให้เฮ้ยคนละหน่วยสองหน่วยไป
อ่ะ
ผีอยู่ไหน
มึงอยู่ใส
หนี ผีหนี
มันลงไป พิธีล่างอะ
ฮะ หมันไส้อยู่นานแล้ว
ถ้าเกิดเจอประตูนี่คือเปิดประตูออกไปเลยนะเพราะว่า อีผีบ้านนี่มันหนีไปละ
มีเวลาอยู่แค่3
อยู่ไหนอะ
หนีไปไหนวะ เจอแล้วเสียงอยู่แถวนี้ มันหนีไปไหนวะ
อ๋อนี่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 ไงอ๋อย เอา
จุ๊บป่ะหมุนตัวหนึ่งสเต็ป
ประคำอีก ประคำอีกหนึ่งหมัด
นี่ตรงบันไดอ่ะมีกระ
อีเจม
เออเออ ผีหนีผีหนี
ประคำ
ไปไหน เอาหัว
ไหลเซเบอร์เอาไปหนึ่งหมัด
เออ <laughs> ผีถ่วงเวลาเหรอ
เอาไปหนึ่งหมัด
สงสารอ่ะ
ยื้อ
ไล่หมัดไล่
<laughs> ผีใส่เฝ้าเหรอพลาดเอง
อย่าเฝ้า ถึงกับต้องวิ่งมาดูอีกที่
<laughs>
โมโห โทโซ
ตายแล้วโห
แต้มกูน้อยสุด เย้
เดี๋ยวอัพว่ะ
ได้แต้มเยอะอย่างไรก็ได้แต้มเยอะ ผีจีนเขางอแงไปแล้ว
สงสารเวลหนึ่ง
แล้วบอกกัน
ค่ะ ผีเวลหนึ่งพี่
เอาเวลหนึ่งเหรออ้าววาย
ใช่
เพิ่งเล่นเพิ่งเล่นเพิ่งเล่น
โอ้ไปข่มขู่เขาตั้งนาน
อ้าวพี่นาไหนบอกว่าจอดำอ่ะ
ออกเข้าใหม่
ไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยเนาะ
กากบาทไม่ได้
ได้อะไรวะเนี่ยอ๋อสติกเกอร์แลบลิ้น ติดตั้งให้ดูเลยเอาได้อันนี้มา
มันเป็นอะไรที่แบบโคตรแย่การได้สติกเกอร์มารู้สึกมันเศร้า
จะเปิด เข้าที่อื่นได้